สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำลูกหลานหมอลำเป็นลำเพื่อนที่รัก และเคารพสุขุสุขคนครับ ทักทายพี่น้องในตอนนี้กับบรรยากาศในคลิปนี้ครับ ทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมในการ เดินทางนะครับวันนี้ ออกการออกงานนะครับ ในรอบนี้ ว่าไงครับ มาแล้วครับ อ่า ทางแล้วครับวันนี้ นะครับ เอาพอทุนไปใช่ล่ะ บ่ได้ เต้ อาบน้ำอยู่ ครบบ่ล่ะผู้โดยสารน่ะ คันนี้ล่ะ บ่ โชเฟอร์ จักคนล่ะผู้โดยสารผู้เดียวบ่ มีแต่โชเฟอร์บ่ บ่มีผู้โดยสารขี่นำบ่ อืม ไป พี่นิด โอ้ยของ เติมเนี่ยเติมพัน เน็ตครับ แค่เดียวเลยร่วมกันเลย
จากกับพันนี่น้องบ่ค่ะ
แม่น ฮะ เดี๋ยวล่ะ มาหา นั่งใส่ ยันของตก แม่มคือบ่นั่งหนาน้ำเขา แพ้แอ โอ้ยแพ้แอมันนะมันไอ เดี๋ยวล่ะ คือบอกเขาคนละหัวรถ ฟังคุณ
เล็กมันหน่อย อีกสักหน่อย
เด็กปั๊มหน่อยเติมเองตัวเฮา ฮะ
ไปไว้วันตัวไหน
เกียร์น้ำมันใส่ได้บ่คันนี่ เจ้าเปิดมาเปิดเบิ่งจักบาท พ่อใหญ่อ้วนประจำการคันนี้ครับ โอ้ปลาอ้วนปลาใช่ สองเซียวสายจวด <laughs> เดี๋ยว
เขาเติมตะกี้มันตกเกียร์
เติมไปนี่
เดี๋ยวเติมแล้วนี่เขาต้องเติม
ตกเกียร์ฮอดใส่ว่าหั่น
ตกเกียร์ตีนล่างพี่แล้วมันมันก็จะขึ้นฮอดเครื่องถัง ย่างขึ้นเลยขึ้นฮอดเครื่องถัง
บ่ว่าหันว่าหันอยู่ขีดบ่
อยู่ขีดขีดล่าง
เออมันสิได้ฮู้ว่า เบิดจักบาทกันไล่ตามกิโล
เอาแม่ไปฮะ
โอ้มามื้อนี้ครับ สายจวด ปลาอ้อนกับปลาหัด <laughs> นี่ปลาอ้อนนี่ปลาหัด อันปลาอ้วนปลาไส้ นี่ของแท้
เจอเจอกันที่เอราวัณ
เออน่ะเออน่ะโอ้ยหัวเราลูกไส้เจ้าพุ่น เออ เอ้าเสียออกไปไสล่ะ
รถเสียต้อ
พี่ ปลาตัว โอ้ยโอ้ดูแลสาวฟ้าวนะ ผู้อารักขาติ เอาเดินทางปลอดภัยสุขคนเด้อ ทุกท่านเดี๋ยวสิโทรหาตามไป เดี๋ยวคันนี้บ่
ว่าเอาวันนี้วันนี้
ไปหัดไปคันไหนไปศรีบุญเรือง ภูเวียงศรีบุญเรืองหนองบัวลำพู
เข้าเข้าหนองเรือครับ
แมนหนองเรือภูเวียง ภูเวียงกับศรีบุญเรืองบอยบ่ต้องไปเขาชุมแพ เอากลับไปเส้นชุมแพล่ะ หนองเรือ นั่น
ภูเวียงนั่นบ่
ภูเวียง ไดโนเสาร์ นี่เส้นผ่านบ้านปลาอ่อนไปนี่ ทางมัน มาเนี่ยคันนั้นดิ กี่คนผู้โดยสารน่ะ อ่าคันนี้ไหม แกได้ไหมอัดบ่นี่ เหลือแต่ป้ายครับตอนนี้เหลือแต่ป้าย ก็คงจะเข้างานนี้แล้วครับ เข้างานจบเสร็จสามงานนี้ก็คงจะ เตรียมป้ายเตรียมมาติด เดินทางแล้วครับพี่น้องมืออื่น พอกัน อยู่ ที่นะครับบริเวณอำเภอ เอราวัณจังหวัดเลยครับงานงิ้ว ถือว่าเป็นครั้งแรกหรือคิวแรกครับของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่ได้มาเปิดทำการแสดง ทำการเปิดอ่าการแสดงอยู่ จังหวัดเลยครับ กับพี่พ่อน้อง ในฤดูกาลนี้ครับ ฝากพี่น้องนะครับกับซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเด้อทางไกลทางไกลอยู่บริเวณ นะครับจังหวัดเลยอำเภอเอราวัณและก็อำเภอใกล้เคียงนะครับ ถือว่า เราก็ได้ออกงานเพื่อทำการแสดงเพื่อโปรโมท ทางด้านหมอลำเพชรลำเพลินของเราให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่คือคาราวานทีมงาน นะครับคอนวอย นะครับรถแก้วอุปกรณ์คอนวอย ก็สิเหลืออยู่ รถบัสแล้วก็รถทีมงานนักดนตรีรถครัวนะครับที่ยังบ่ทันได้เดินทาง คงจะเป็น เวลาต่อกันไปครับ หลักคาราวานทีมงานศิลปินนักแสดงนะครับส่วนมากก็ล้วนแล้วแต่ นั่งรถส่วนตัว นะครับ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ ถือว่า มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปนี้ครับ หูจักอยู่เนาะเจ้าเนาะเดินทางครับเอา
แต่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 เอราวัณเหรอแต่บ้านมันจะ
อะ <laughs> ในเอราวัณเลยครับครับ เอาปลอดภัย ครับผม ดูกัน นั่งกับไผล่ะครับนี่ ผู้เดียวบ่
ไปผู้เดียว
แม่มันหูจักอยู่ตัวเอราวัณ
ครับ
ก็ไปผู้เวียงศรีบุญเรื่อง
ครับ
หนองบัวลำพูนี่ล่ะ อ่า เดี๋ยว
มันพากันไปจอดอาบน้ำอยู่
บ้าน สิ
บ้านเป็ดน่ะปั๊มที่บ้านเป็ดน่ะแม่
บ้านเจ้าบ่
บอครับ ไอ้ปั๊มน้ำมัน พากันอาบที่น้ำปั๊มประจำมันล่ะ
เออ เออ ครับนี่รถร่วมครับอันนี้บรรทุกไม้อัดครับกระดานอัด ไอ้สินักแน่จังน้อย นั่นก็จะนั่งลาน หาเวที ชุดอุปกรณ์ เดี๋ยวอันเขียนบินเขียนบินไว้ให้เนี่ย
เอาร่วมร่วมหยอดเลยปะค่ะ
เอ่อร่วมยอดเลย
จ้าแล้วก็บินเป็นบินเงินสดหรือว่าบินภาษีดีคะ
เอาบินภาษีมาเลย
ขอขอที่อยู่นั่นนะ
จอดอาบน้ำแป๊บนึงได้อยู่เนาะไอ้ ได้อยู่เนาะ
ไปไปอาบไสก่อน
อาบอยู่ไอ้ที่ที่บ้านเป็ดนี่ครับทางทางพัน
มันเป็ด ทีมงานจะถามบ่ล่ะ จะเลิกหูจักทางบ่ซั่นน่ะ
ไอ้จับพิกัดไปถึงอยู่ครับ
เออคันหูจักพิกัดก็โอเค
ครับผมว่าว่าท่านได้อาบเลยอันนี้ถามอาบไม่ทันกับบ่กล้าบ่เคยเข้าไป
ไปไป <laughs> เอาห้องน้ำหลายห้องอยู่ดิ
ว่าอยู่เบากันอยู่ของน้ำอยู่หลาย
เอา
บ่เคยเข้าไปกันเลย
ไปน้ำหมอลำเกรงใจว่าได้เด้
แน่นอนครับ
แมน ต้องซอยตัวเองเอาเอาโชเฟอร์ไหม ว่ากัน เอาปลอดภัยครับ ใช่ล่ะ สองคันนั้นเขาจะจอดอาบน้ำเด้อ เขาก็คอยไต่ไป เออ คอยไต่ไป เดินทางปลอดภัยเดี๋ยวยังไงคันฮอด หน้างานยังทักมาบอกนะ โอเคโอเค ไปโอ้สามเซียวสายจวด <laughs> ไอ้วะ ปลอดภัยปลอดภัย วันเดินทางครับ ซึ่งเขาก็ใส่คาราวานทีมงานกับประมาณสิบคันละครับร่วมกันทั้งรถบัสรถหยังแล้ว ในฤดูกาลนี้ครับ รวมกับรถส่วนตัวกับ ผู้ละคนผู้ละคันก็เป็นยี่สิบกว่าคันครับ
ถอยเลยนะคะค่ะกับว่า หกล้อห้าคันแล้วก็กระบะหนึ่งคันเป็นหกคันนะคะ
ครับ
ขอที่ยูเป็นภาษีน้ำด้วยจ้ะ
โอเคครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับ ที่ว่ามาส่งทางทีมงานเดินทางนะครับไปทำการแสดงอยู่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับงานงิ้วนะครับฝากพี่น้องเด้อมื้ออื่นนะครับให้กำลังใจลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของเฮาขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน คุณพี่น้องที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับพ้อกันนะครับมื้ออื่นอยู่หน้างานนะครับทำการแสดงเด้อพี่น้องมีความสุขหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับจังหวะกันในคลิปหน้าครับ